สวัสดีครับผมวันนี้นะครับแอดมินนะครับพามาดูการทำกะละแมรามัญนะครับ ของวัดศรัทธาธรรม นี่ พี่เขากำลังกวนอยู่เลย ใช้เวลากวนนานไหมครับพี่
6 ชั่วโมงครับ
6 ชั่วโมง อันนี้ใช้แป้งอะไรนะครับ
แป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียว6 ชั่วโมงนะครับ นี่ อันนี้เป็นของดีของวัดศรัทธาธรรมเนาะเป็นกะละแมรามัญเนาะ นี่แห่งเดียวในสมุทรสงครามด้วย
ในประเทศไทยเลยไม่มีที่ไหน
และส่วนข้างในนี่เขากำลัง ตัดกันอยู่นะครับ นี่ครับนี่คือกะละแมรามัญ นี่กำลังทำห่อเนาะเขาใช้ใบอะไรครับพี่อันนี้
กลับมา
กลับมานี่ครับใช้กลับมาห่อนะครับ ใช้กลับมาตัดแล้วห่อ ชิ้นละกี่บาทนะครับพี่
3,100จ้ะ
300มาซื้อได้ที่วัดศรัทธาธรรมนะครับกะละแมรามัญนะครับหนึ่งเดียวในประเทศเรามาชิมกันได้เลย